ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะหลังหวยออกเนาะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยงวดนี้ หลุดคักหลุดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ074 646ครับเลขล่างก็ออก58เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ740หน้าครั้งที่สอง512หน้าท้ายครั้งที่หนึ่ง308ท้ายครั้งที่สอง703พี่น้องจดเอาได้พี่น้องเด้อนักอาจารย์ นักคิดนักคำนวณนะพี่น้องเนาะ ครับพอเที่ยงวันนี้พามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มจากเลขวิ่งเงินล้านนะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้าน3กับ9โอมาจักตัวพี่น้อง ครับ59ออก58ล่าง นะครับ เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ขอเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ไปต่อครับผม แม่ตะเคียนทอง9กับ0 9กับ0กับบ่มาจักตัวพี่น้อง ครับได้แค่95ออก85เนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวพี่น้อง เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว สุดวินบ่พี่น้อง4 6 4กับ6มานำกันพี่น้อง ครับจับคู่40 43 47นะครับ4กับ6มานำกันได้พี่น้องเน้อเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขวิ่งเงินล้านโอ้เลขเด่นมีที่มาพี่น้อง เลขเด่นมีที่มาเน้นวิ่งนะพี่น้องเด้อเน้นวิ่ง ขับมา4เนาะพี่น้องเนาะ ครับ41 45 48จับคู่หลุดนะพี่น้อง ครับแต่ว่าเน้นวิ่งเอาได้นะพี่น้องเนาะ ครับเลขออก46นะครับ48โอ้ยออก58เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เลขเด่นมีที่มาได้พี่น้องเด้อ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหาน2กับ3บ่มาจักตัวได้พี่น้อง2กับ3ครับชุดวินกะ หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานนะครับ ไปต่อครับผม ปู่คำชนนะพี่น้อง ปู่คำชนบนล่างวิ่งรูด7กับ9พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง7กับบ่มา8กับ9กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่กับหลุดไปนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อพ่อหวันพี่น้อง พ่อหวันนี่ ต่องวดได้พี่น้องเด้อนี่ต่องวด นะครับ บนวิ่ง0กับ9เน้นที่9แต่ว่ามี6 4ที่พี่น้องนี่6 4กันเน้นนะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อนี่ พ่อหวันนะครับ ส่วนล่างวิ่ง5พี่น้อง5 7 5 1ออก58เสียดายนะพี่น้องเนาะ นะครับ6 4เลขออก46เนาะพี่น้องเนาะ พ่อหวันต่องวดนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้องบนวิ่ง3กับ4เน้นที่3มา4พี่น้อง แต่ว่าจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ7 4ส่วนล่างวิ่ง4กับ0 4นี่ก็มาบนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหลุดแล้วพี่น้องถือว่าผิดเนาะพี่น้องเนาะ ปูให้ล่าง นะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้องเอ้ยเซียนหยวนเข้าตรงๆเลยพี่น้องเด้อ ครับ บนล่างวิ่งรูด4กับ9 มา4พี่น้องเก้าบ่มา46ได้พี่น้องเด้อนี่เซียนหยวน โอ้หาเก้า หลักร้อย บ่มีพี่น้องเนาะหลักร้อยหลุด46เข้าตรงๆพี่น้องของเซียนหยวนนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม เซียนกุดจิกพี่น้อง บนวิ่ง4กับ0เน้นที่4 4มาแท้ๆพี่น้องเอ้ย0บ่มา แต่ว่าจับคู่ หลุดได้พี่น้องบนเพียมาให้ล่างเพีย46 98 46นะครับเนาะให้ล่าง ขึ้นบนพี่น้องเซียนกุดจิกนะครับ46ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนกุดจิกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้องเอ้ย38 39ออก58 08 3กับ0ลดนะพี่น้อง อ่ะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม แม่น้อย0กับ9บ่มาพี่น้อง ครับจับคู่กะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยนะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด3กับ6พี่น้อง3บ่มานะพี่น้องเนาะ มา6 4 6ได้พี่น้องเด้อเข่า นะครับ ของเซียนชัยวาน4 6เข้าตรงๆพี่น้อง ครับ เอาไผโศกไผมานพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้ของพ่อดอนพี่น้อง พ่อดอน ระยอง บนล่างวิ่งรูด1กับ6พี่น้อง1บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมา6ครับแต่ว่าจับคู่หลุดได้พี่น้อง1 1 1 2 6 1 6 2เข้าแตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะพ่อดอนระยองนะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซองพี่น้อง หวยซองเงินล้านโอ้ยเน้นที่0เนาะพี่น้องเนาะ ครับมา4 0บ่มาพี่น้อง 46ได้พี่น้องเด้อเข้าตรงๆได้พี่น้องนี่ ครับหวยซองเลขเด็ดหวยซองเงินล้านนะพี่น้องเด้อ46เข้าตรงๆพี่น้องเนาะเพิ่นไปเน้น47กับ41พี่น้อง อันนี้เซียนเลขล่างพี่น้อง เซียนเลขล่าง0กับ1เน้นที่0บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอา ไปต่อครับผม อันนี้ของพ่อวันพี่น้องโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ บนวิ่ง9 9 4ตัวเดียวพี่น้องโอ้ผู้ใดกลับหัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ล่างวิ่ง5พี่น้อง52ตัวเดียวออก58เขาเนาะพี่น้องเนาะ5วิ่งเอาได้เด้อพี่น้องเด้อของพ่อดอนโอ้พ่อวันโค้งสุดท้ายนะครับเนาะออก58นะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อวันเนาะครับเนาะ อันนี้คือเลข ลับเด้อพี่น้องเด้อเลขลับจากกทมพี่น้องเอ้ย บนล่างวิ่ง0กับ4 0บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ มา4 4 6ตรงๆได้พี่น้อง เลข6หางหนึ่งพี่น้อง วันเลข3ตัวบ่เข้านะพี่น้องเนาะ6 4 6นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เลขลับจากกทม46เข้าตรงๆเลยพี่น้อง ครับ เอาวันที่1 ตุลาตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อแต้มงวดนี้หลุดเบิดได้พี่น้องเด้อ ครับ ไป อันนี้5นี่ก็ไปล่าง6นี่ก็ไปบนพี่น้อง ครับเอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันมีเขามีหลุดนะครับ อันนี้คือโค้งสุดท้ายพี่น้อง เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายได้อพี่น้องเด้อ ครับ หลุดเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เรียกก็ออกงามๆนี่แหละพี่น้องเนาะ074646ล่าง58นะครับ เอา1 ตุลาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ก็มีเข้าอยู่หลายอาจารย์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม